สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ตอนที่ 117 เข้าถึงแดนต้องห้าม ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องลงบนยอดเขาสูงความหนาวเย็นไม่ได้ทำให้หัวใจของใครต้องสั่นคลอนอีกต่อไปไปหลงซึ่งเป็นชายหนุ่มผู้หยิ่งโสในวันก่อนบัดนี้กลับยืนอยู่ต่อหน้าซูเหยาและพรรคพวกอย่างสงบนิ่งเขาเก็บกระบี่คู่ใจไว้ในฝักก่อนจะหันมามองทุกคนด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากเดิม ทางเข้าสู่แดนศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องหน้าพวกเจ้าเขากล่าวเสียงเรียบที่นั่นถูกปกป้องด้วยพลังโบราณไม่ใช่ด้วยกำลังยุทธหากพวกเจ้าไม่คู่ควรก็จะไม่มีวันผ่านเข้าไปได้ มู่หยางก้าวออกมาข้างหน้าหากมีสิ่งใดที่เราทำได้โปรดบอกมา ไปหลงเพียงพยักหน้าเล็กน้อยทิ้งอาวุธทั้งหมดไว้ที่นี่ คำสั่งของเขาทำเอาทุกคนต้องชะงักหลี่อี้หรี่ตาลงเล็กน้อยท่านต้องการให้เราไร้อาวุธเพื่อพิสูจน์ความจริงใจ ไม่ใช่ไปหลงตอบอย่างสั้นๆที่นั่นไม่ต้องการอาวุธแต่ต้องการจิตใจที่บริสุทธิ์เขามองไปยังกระบี่ของตนที่วางอยู่ข้างแท่นบูชาเก่าแก่รวมถึงกระบี่ของข้าด้วย คำพูดของเขาทำให้ทุกคนตระหนักว่านี่ไม่ใช่การทดสอบความไว้วางใจแต่เป็นกฎของสถานที่แห่งนี้ชายหนุ่มทุกคนไม่มีใครคัดค้านพวกเขาวางอาวุธคู่กายลงบนพื้นอย่างพร้อมเพรียงก่อนจะเดินตามไปหลงเข้าไปในเส้นทางที่ถูกซ่อนไว้ด้วยม่านหมอก เส้นทางนั้นไม่เหมือนกับทางเดินธรรมดาแต่คล้ายกับอุโมงค์ที่ถูกสกัดเข้าไปในเนื้อภูเขาหิมะเมื่อก้าวเข้าไปด้านในอากาศที่หนาวเย็นก็พลันถูกแทนที่ด้วยพลังงานที่แปลกประหลาด มันคืออะไรกันเฟิ่งหงเอ่ยขึ้นอย่างสงสัยเขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะข้าไม่เคยรู้สึกถึงพลังงานแบบนี้มาก่อน ซูเหยาหันไปมองเขาก่อนจะยิ้มบางๆมันคือพลังงานมิติเธอบอกเสียงแผ่วเบายิ่งเราเข้าใกล้รอยแยกมิติมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งรู้สึกถึงมันมากขึ้นเท่านั้น หลินเซียวผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติมาก่อนขมวดคิ้วแน่นเจ้าหมายถึงพลังที่บิดเบือนห้วงเวลาอย่างนั้นหรือ ซูเหยาพยักหน้าใช่แล้ว ตลอดทางเดินเต็มไปด้วยกับดักและกลไกที่ซับซ้อนมันไม่ใช่กับดักที่ใช้กำลังในการทำลายแต่เป็นกับดักที่ต้องใช้สติปัญญาและไหวพริบ กับดักแรกคือทางแยก5สายแต่ละสายถูกปิดกั้นด้วยผนังที่ดูแข็งแกร่งและมีเพียงสายเดียวเท่านั้นที่จะนำไปสู่จุดหมายไปหลงยืนนิ่งเงียบปล่อยให้พวกเขาตัดสินใจเอง ผนังทั้ง5ถูกสร้างด้วยหินชนิดเดียวกันมู่หยางที่ถนัดเรื่องการคำนวณสำรวจอย่างละเอียดเราต้องหาทางเลือกที่ถูกต้อง จากหลักการของมิติซ้อนทางเลือกที่ถูกต้องควรจะเป็นทางที่ถูกบิดเบือนมากที่สุดซูเหยาเอ่ยขึ้นพลางใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อวิเคราะห์เธอเห็นทางเดินทั้ง5บิดเบี้ยวในหลากหลายรูปแบบแต่มีเพียงทางเดียวเท่านั้นที่ดูเหมือนจะลัดเลาะและซับซ้อนกว่าปกติ ทางนี้เธอชี้ไปยังทางเดินสายที่3ซึ่งไม่มีอะไรพิเศษเลยในสายตาคนอื่น ทำไมถึงเป็นทางนั้นหลินเซียวถามอย่างสงสัย ซูเหยาไม่ตอบเธอก้าวเข้าไปในทางเดินที่3และทันใดนั้นเองผนังที่เคยดูเหมือนหินแข็งก็พลันกลายเป็นช่องทางที่เปิดออกอย่างง่ายดายทุกคนมองหน้ากันด้วยความตกตะลึงก่อนจะรีบเดินตามเธอไปอย่างรวดเร็ว ยิ่งเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่พลังงานมิติก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นจนสัมผัสได้ชัดเจนซูเหยาเริ่มมองเห็นภาพพร่ามัวเล็กน้อยตรงหน้าแต่เธอก็ฝืนตัวเองให้เดินหน้าต่อไป เมื่อถึงกับดักที่สองพวกเขาเผชิญหน้ากับสะพานคริสตัลที่มองไม่เห็นสะพานนั้นเชื่อมช่องว่างระหว่างหน้าผาสองฝั่งแต่ก็มีบางส่วนที่ขาดหายไปหากก้าวพลาดก็จะตกลงไปในหุบเหวที่ลึกจนมองไม่เห็นก้น ใช้สัมผัสที่7ไปหลงกล่าวเสียงเรียบก่อนจะก้าวเดินอย่างมั่นคงลงบนสะพานที่มองไม่เห็นนั้นราวกับเขามองเห็นทางอยู่แล้ว ข้าจะไปเองเจียงหลิงเสนอตัวเขาผู้เป็นพ่อค้าที่เดินทางไปมาทั่วทุกสารทิศมีประสบการณ์ในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันมากมายเขายื่นมือออกไปแล้วค่อยๆสัมผัสอากาศอย่างระมัดระวังข้าได้ยินมาว่ามีตำนานเล่าว่านักเดินทางที่สามารถเอาตัวรอดในแดนมายาได้จะต้องใช้หัวใจนำทางเขาหลับตาลงก่อนจะค่อยๆก้าวเดินอย่างช้าๆราวกับกำลังเต้นรำไปในอากาศ ซูเหยามองการกระทำของเขาด้วยรอยยิ้มเธอรู้ว่าเจียงหลิงไม่ได้ใช้พลังพิเศษใดๆแต่ใช้สัญชาตญาณและความเชื่อที่ทำให้เขาสามารถมองเห็นทางออกที่ซ่อนอยู่ได้อย่างเหลือเชื่อ ใช่แล้วนั่นคือความสามารถที่แท้จริงของเขาซูเหยาหันไปกระซิบกับเฟิ่งหวงเขามองเห็นเส้นทางที่ถูกซ่อนไว้ไม่ว่าจะในเส้นทางค้าขาย หรือแม้แต่ในทางที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เมื่อเจียงหลิงก้าวข้ามสะพานไปได้เขาก็หันกลับมามาเลย ทางนี้ใช้ได้ ทุกคนก้าวข้ามสะพานไปได้อย่างปลอดภัยเมื่อถึงปลายทางพวกเขาก็พบกับประตูโบราณขนาดใหญ่ที่ปิดสนิทประตูนั้นไม่ได้มีกลไกใดๆแต่มีเพียงสัญลักษณ์แปลกๆสลักอยู่ ดูเหมือนว่าเราจะต้องไขปริศนาที่ประตูนี้หลินเซียวผู้เป็นบัณฑิตก้าวเข้ามาเขามองสัญลักษณ์เหล่านั้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นก่อนจะเอ่ยว่านี่คืออักษรโบราณแห่งการผสานข้าไม่เคยเห็นมันที่ไหนมาก่อน มันไม่ใช่อักษรธรรมดาซูเหยาเอ่ยพลางใช้การสัมผัสร่องรอยอดีตไปที่ประตูมันคือความรู้ที่ถูกผนึกเอาไว้เธอค่อยๆเล่าเรื่องราวที่เธอเห็นประตูนี้สร้างขึ้นเพื่อปกป้องความลับบางอย่างความลับที่เกี่ยวข้องกับพลังมิติที่แข็งแกร่งที่สุด ด้วยความช่วยเหลือจากไปหลงที่สามารถอธิบายโครงสร้างของประตูได้อย่างแม่นยำและหลินเซียวที่พยายามถอดความหมายของสัญลักษณ์เหล่านั้นออกมาอย่างยากลำบาก ในที่สุดพวกเขาก็สามารถเปิดประตูเข้าไปได้ ทันทีที่ก้าวผ่านประตูไปภาพเบื้องหน้าก็ไม่ใช่ถ้ำหรืออุโมงค์อีกต่อไปแต่เป็นห้องโถงกว้างใหญ่ที่ส่องสว่างด้วยแสงสีขาวบริสุทธิ์จากผลึกขนาดมหึมาที่ตั้งอยู่ตรงกลางห้อง ผลึกนั้นเรืองแสงเป็นประกายราวกับดวงดาวในยามค่ำคืนและภายในผลึกนั้นซูเหยาสามารถมองเห็นภาพที่ซ้อนทับกันของอวกาศและเวลานี่คือแก่นแท้ของพลังแห่งห้วงเวลาที่เธอรับรู้ได้ นี่คือแหล่งพลังงานที่แท้จริงของที่นี่ไปหลงเอ่ยบรรพบุรุษของข้าเป็นผู้ปกป้องมันมาหลายชั่วอายุคน ซูเหยามองไปยังผลึกนั้นด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นเธอรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการไขปริศนาที่แท้จริงเกี่ยวกับรอยแยกมิติและในขณะที่เธอกำลังจะก้าวเข้าไปหาผลึกนั้นเธอก็สัมผัสได้ถึงพลังงานมิติที่แฝงเร้นมันไม่ใช่พลังงานที่บริสุทธิ์อย่างที่เธอเจอ แต่เป็นพลังงานที่มุ่งร้ายและมันกำลังพยายามแทรกซึมเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ ไม่นะสายเกินไปแล้วเธอเอ่ยเสียงเบาพวกมันรู้ถึงการมีอยู่ของที่นี่แล้ว ตอนที่ 118 ห้องฝึกแห่งความลับ พวกมันรู้ถึงการมีอยู่ของที่นี่แล้วคำพูดของซูเหยาดังก้องอยู่ในความเงียบงันของห้องโถงศักดิ์สิทธิ์สมาชิกที่เหลือต่างหันมองหน้ากันด้วยความไม่เข้าใจมีเพียงไปหลงที่สัมผัสได้ถึงความจริงจากน้ำเสียงของเธอ เจ้าแน่ใจหรือเขาถามเสียงเข้ม ซูเหยาพยักหน้าอย่างมั่นใจพลังงานที่แผ่ออกมาจากผลึกนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวข้ารู้สึกได้ถึงรอยแยกมิติที่กำลังเปิดออกและพวกมันกำลังใช้พลังงานบางอย่างเพื่อพยายามเข้าถึงมัน เธอกล่าวพลางใช้ปลายนิ้วสัมผัสที่ผลึกก่อนจะหันมามองไปหลงมันคือพลังงานที่บิดเบี้ยวไม่บริสุทธิ์เหมือนกับพลังงานในสถานที่แห่งนี้ ไปหลงหลับตาลงชั่วครู่ราวกับกำลังใช้สัมผัสที่6เพื่อรับรู้ก่อนจะลืมตาขึ้นด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความตกตะลึงข้ารู้สึกได้เช่นกันเขาหันไปมองมู่หยางและหลี่อี้เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องหาทางหยุดยั้งพวกมันจากภายในให้ได้ แล้วเราจะทำอย่างไรหลี่อี้ถามประตูทางเข้ามีเพียงทางเดียวหากพวกมันบุกเข้ามาเราจะป้องกันไม่ได้ ซูเหยาไม่ตอบเธอกลับไปยืนอยู่หน้าผลึกอีกครั้งแล้วใช้การสัมผัสร่องรอยอดีตเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นภาพที่เธอเห็นทำให้เธอต้องเบิกตากว้างมันคือภาพของไปหลงในวัยหนุ่มกำลังยืนอยู่หน้าประตูห้องลับแห่งหนึ่ง ท่านไปหลงภายในสถานที่นี้ยังมีห้องลับอีกหรือไม่ เธอถามอย่างรวดเร็ว ไปหลงหันมามองเธออย่างแปลกใจเจ้ารู้ได้อย่างไรเขาถามเสียงเบา มันคือห้องที่ใช้ฝึกวิชาและเป็นที่เก็บตำราโบราณใช่หรือไม่ซูเหยาถามย้ำ ไปหลงพยักหน้าช้าๆใช่แล้วแต่ที่นั่นถูกผนึกเอาไว้ด้วยพลังมิติที่แม้แต่ข้าก็ไม่อาจเข้าถึงได้เขาจ้องมองเธออย่างสงสัยเจ้าเห็นอะไรอีก ข้าเห็นกุญแจที่จะนำไปสู่ห้องนั้นซูเหยาเอ่ยพลางมองไปยังตำแหน่งของผลึกและข้ารู้ว่ามีเพียงเพลงกระบี่บทเดียวเท่านั้นที่สามารถไขมันได้ ไปหลงไม่ลังเลอีกต่อไปเขาเชื่อในสิ่งที่ซูเหยาพูดเขารีบพาเธอไปยังมุมหนึ่งของห้องโถงที่นั่นมีแท่นหินโบราณที่ดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษเมื่อไปหลงใช้พลังลมปราณเข้าไปแท่นหินนั้นก็สั่นสะเทือนก่อนจะเปิดออกเผยให้เห็นทางเดินแคบๆที่ทอดยาวลงไปใต้ดิน ทุกคนเดินตามไปหลงลงไปในทางเดินที่มืดมิดและเงียบสงบเมื่อถึงปลายทางพวกเขาก็พบกับประตูหินที่ปิดตายอีกบานหนึ่งบนประตูนั้นมีสัญลักษณ์แปลกๆสลักอยู่คล้ายกับอักษรที่หลินเซียวเคยเห็น ข้าเคยพยายามถอดรหัสอักษรเหล่านี้มานานหลายปีแต่ก็ไม่สำเร็จไปหลงเอ่ยอย่างหมดหวังวิชาที่สามารถไขปริศนานี้ได้ถูกสาบสูญไปแล้ว ซูเหยาเพียงยิ้มบางๆเธอก้าวไปยืนอยู่หน้าประตูก่อนจะชี้ไปยังอักษรตัวหนึ่งนี่ไม่ใช่อักษรแต่เป็นบทเพลงที่ถูกเขียนด้วยแสงเธอกล่าวพลางค่อยๆใช้ปลายนิ้ววาดไปบนอากาศตามเส้นสายของสัญลักษณ์เหล่านั้น ทุกคนมองอย่างสงสัยแต่ทันใดนั้นสัญลักษณ์เหล่านั้นก็เริ่มเรืองแสงขึ้นทีละดวงลวงราวกับดวงดาวในยามค่ำคืนก่อนจะเปล่งประกายเป็นเสียงเพลงที่ไพเราะราวกับมีคนกำลังเล่นดนตรีที่มองไม่เห็น ไปหลงเบิกตากว้างนี่มันเพลงกระบี่โบราณแห่ง12มิติเขาเอ่ยอย่างตื่นตะลึงข้าเคยได้ยินแต่ตำนานแต่ไม่เคยคิดว่ามันจะมีอยู่จริง เมื่อเพลงจบลงประตูหินก็พลันเลื่อนเปิดออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นห้องลับที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง ห้องนั้นเต็มไปด้วยชั้นวางของที่เรียงรายไปด้วยคัมภีร์และตำราที่เก่าแก่จนเป็นสีเหลืองบนแท่นบูชากลางห้องมีกระบี่ที่ส่องประกายเรืองรองราวกับแสงดาววางอยู่เล่มหนึ่ง ไปหลงเดินเข้าไปในห้องอย่างเงียบงันเขารู้ดีว่าตำราเหล่านี้คือมรดกที่บรรพบุรุษของเขาปกป้องเอาไว้แต่ก็ไม่มีใครสามารถฝึกฝนได้สำเร็จเพราะวิชาเหล่านี้ต้องอาศัยพลังแห่งห้วงเวลาซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเข้าใจ ซูเหยาเดินเข้าไปหยิบคัมภีร์ที่เก่าแก่ที่สุดเล่มหนึ่งขึ้นมา เธอกวาดสายตาอ่านอย่างรวดเร็วก่อนจะพึมพำกับตัวเองที่แท้ก็เป็นแบบนี้เองหลักการมิติซ้อนมันคือการทำความเข้าใจช่องว่างระหว่างความเป็นไปได้เธอยิ้มเหมือนกับที่ข้าเข้าใจเลย หลินเซียวมองอย่างไม่เข้าใจเจ้าเข้าใจอะไร วิชาในตำราเหล่านี้ไม่ได้ใช้ลมปราณในการขับเคลื่อนแต่มันใช้พลังงานมิติในการควบคุมห้วงเวลาซูเหยาเอ่ยพลางยื่นตำราให้หลินเซียวอ่านดูสิหลักการที่เขียนไว้ในนี้ไม่ใช่วรยุทธ์แต่มันคือทฤษฎีควอนตัมที่ถูกนำมาประยุกต์ใช้ หลินเซียวรับตำรามาอ่านอย่างรวดเร็วใบหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นจริงจังและตกตะลึงเมื่อได้อ่านเนื้อหาที่ซับซ้อนเขาเข้าใจทันทีว่านี่คือความรู้ที่ล้ำหน้าเกินกว่ายุคสมัยหลายพันปี ไปหลงมองดูซูเหยาด้วยความทึ่งเจ้าสามารถอ่านตำรานี้ได้ ข้าเข้าใจหลักการที่มันต้องการจะสื่อซูเหยาเอ่ยพลางยิ้มแต่ข้าต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านกระบี่มาเป็นผู้สอนข้าข้าต้องการให้ท่านไปหลงช่วยสอนวิชายุทธให้ข้า ไปหลงชะงักเขามองเธอด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความสงสัยจะมีพลังที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ทำไมถึงยังต้องการฝึกวิชาของข้าอีก เพราะพลังของข้ายังไม่เสถียรซูเหยาตอบอย่างตรงไปตรงมาข้าใช้มันอย่างขาดความเข้าใจมาตลอด แต่ถ้าข้าได้เรียนรู้วิชาของท่านข้าจะสามารถควบคุมพลังของข้าได้ดียิ่งขึ้น ไปหลงมองดวงตาที่จริงใจของซูเหยาก่อนจะพยักหน้าช้าๆดีข้าจะสอนวิชาของข้าให้เจ้าแต่มีเงื่อนไข เงื่อนไขอะไร เจ้าต้องสอน หลักการของวิชาที่อยู่ในตำรานี้ให้ข้าเช่นกันไปหลงเอ่ยถ้าหากเราทั้งสองร่วมมือกันเราอาจจะสามารถสร้างวิชาใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ขึ้นมาก็ได้ ซูเหยาส่งยิ้มที่อบอุ่นให้เขาได้เลยไม่มีปัญหา การฝึกฝนเริ่มต้นขึ้นในห้องลับนั้นซูเหยาเรียนรู้กระบวนท่าที่แข็งแกร่งและแม่นยำของไปหลงในขณะเดียวกันไปหลงก็เรียนรู้หลักการอันซับซ้อนของพลังแห่งห้วงเวลาจากซูเหยา ไปหลงที่เคยพึ่งพาแต่กำลังและลมปราณเริ่มเข้าใจว่าการต่อสู้ไม่ได้มีแค่การใช้พลังทำลายล้างแต่เป็นการใช้ช่องว่างในเวลาและอวกาศเพื่อหาจุดอ่อนของศัตรู ในขณะที่ซูเหยาเองก็เรียนรู้ว่าการควบคุมพลังมิติที่แข็งแกร่งของเธอต้องอาศัยกระบวนท่าที่มั่นคงและแม่นยำเป็นรากฐาน ช้าเกินไปไปหลงตำหนิเจ้าต้องใช้ความเร็วให้มากกว่านี้ ซูเหยาถอนหายใจมันไม่ใช่ความเร็วแต่มันคือการหาจังหวะที่ถูกต้องเธอกล่าวพลางใช้การปรับเปลี่ยนกระแสเวลาเล็กน้อยเพื่อทำให้การเคลื่อนไหวของเธอช้าลงเล็กน้อยในจังหวะที่ไปหลงกำลังจะโจมตีทำให้เธอมองเห็นช่องว่างในกระบวนท่าของเขาได้อย่างชัดเจนก่อนจะสวนกลับอย่างรวดเร็ว ไปหลงเบิกตากว้างอย่างตกตะลึงนี่คือวิชาห้วงเวลาที่ท่านไม่เคยเห็นมาก่อนซูเหยาเอ่ยมันคือการโจมตีในจังหวะที่ไม่มีอยู่จริง การฝึกฝนดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวันการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างทั้งสองทำให้เพลงกระบี่ห้วงมิติของซูเหยาถูกยกระดับขึ้นอย่างแท้จริงเธอสามารถผสานการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลและแม่นยำเข้ากับพลังงานที่มองไม่เห็นได้อย่างลงตัว ในที่สุดเมื่อการฝึกฝนจบลงซูเหยามองไปยังไปหลงท่านไปหลงท่านเป็นอาจารย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ไปหลงยิ้มบางๆที่มุมปากเจ้าเองก็เป็นศิษย์ที่ทำให้ข้าประหลาดใจที่สุดเขามองไปยังกระบี่ของซูเหยาที่วางอยู่ข้างตัวและในเมื่อวิชาของข้ากับเจ้าถูกผสานเข้าด้วยกันแล้วข้าจะขอให้วิชานี้เป็นวิชาใหม่ที่จะถูกจารึกไว้ในตำนานของโลกนี้ วิชาอะไรซูเหยาถามด้วยความสงสัย เพลงกระบี่มังกรขาวห้วงเวลาไปหลงเอ่ยเป็นวิชาที่เกิดจากการผสานระหว่างมังกรขาวกับห้วงเวลา ซูเหยาหัวเราะอย่างมีความสุขข้าชอบชื่อนี้ ในที่สุดทั้งสองก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปในภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม โดยมีความลับที่พวกเขาค้นพบและพลังที่ถูกยกระดับขึ้นเป็นอาวุธสำคัญที่จะช่วยให้พวกเขารับมือกับหายนะที่กำลังจะมาถึงได้ ตอนที่ 119 แรงสะท้อนจากมิติอื่น หลังจากที่ซูเหยาและไปหลงได้ผสานวิชาเข้าด้วยกันความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เปลี่ยนไปจากความตึงเครียดเป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นทั้งคู่ใช้เวลาในห้องฝึกแห่งความลับเพื่อทำความเข้าใจวิชาเพลงกระบี่มังกรขาวห้วงเวลาที่เพิ่งถูกค้นพบใหม่ทุกคนในกลุ่มรับรู้ถึงพลังงานที่แปลกประหลาดที่เพิ่มขึ้นจากด้านในห้องฝึกแต่ก็เลือกที่จะไม่รบกวนเพราะไปหลงได้บอกไว้แล้วว่าการผสานพลังนี้จะนำไปสู่ความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แต่ทว่าความเงียบสงบก็ไม่ได้คงอยู่นานนัก ขณะที่ซูเหยากำลังใช้การสัมผัสร่องรอยอดีตกับผลึกมิติในห้องโถงใหญ่เธอสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติมันไม่ใช่พลังงานที่บริสุทธิ์เหมือนที่เธอเคยสัมผัสแต่เป็นความรู้สึกที่เย็นเยียบมุ่งร้ายและเต็มไปด้วยความกระหายที่จะทำลายล้าง มันไม่ใช่แค่มิติที่บิดเบี้ยวเธอพึมพำกับตัวเองแต่มันคือสิ่งมีชีวิต ทันใดนั้นเองภาพในสมองของเธอก็ไม่ใช่ภาพจากอดีตอีกต่อไปแต่มันคือภาพที่สั่นไหวและบิดเบี้ยวของบางสิ่งบางอย่างที่กำลังพยายามทะลุเข้ามายังโลกนี้ เสียงกระซิบที่ไม่มีต้นตอเริ่มดังขึ้นในหัวของเธอมันเป็นภาษาที่ไม่มีใครเคยได้ยินแต่ซูเหยาสามารถเข้าใจได้ด้วยพลังแห่งห้วงเวลาของเธอ มาหาเรารวมกับเราเพื่อทำลายโลกที่บิดเบี้ยวใบนี้ เสียงนั้นเต็มไปด้วยเจตนาอันชั่วร้ายราวกับเป็นเสียงเรียกของปีศาจซูเหยาถึงกับต้องเอามือกุมศีรษะไว้แน่นเธอรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดจากการที่พลังสองสายกำลังปะทะกันในสมองของเธอและรู้ทันทีว่าภัยคุกคามที่แท้จริงได้มาถึงแล้ว ไปหลงเธอร้องเรียกเสียงดัง ไปหลงที่กำลังฝึกฝนวิชาอยู่ด้านในรีบวิ่งออกมาทันที เขามองเห็นความเจ็บปวดบนใบหน้าของซูเหยาและสัมผัสได้ถึงพลังงานมิติที่รุนแรงจนน่ากลัวเกิดอะไรขึ้น ซูเหยาเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลมาแล้วภัยจากมิติอื่นได้เริ่มแทรกซึมเข้ามาแล้ว สิ้นคำของเธอก็พลันมีเสียงคล้ายกระจกแตกดังขึ้นไปทั่วทั้งห้องโถงก่อนที่อากาศจะเริ่มบิดเบี้ยวเป็นลวดลายประหลาดและจากความบิดเบี้ยวนั้นก็มีบางสิ่งกำลังค่อยๆปรากฏกายออกมาอย่างช้าๆสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏนั้นไม่มีรูปร่างที่แน่นอนมันคล้ายกับเงาที่บิดเบี้ยวเต็มไปด้วยหนวดและกรงเล็บที่แหลมคมและแววตาที่เรืองแสงสีม่วงอย่างน่าขนลุกมันดูเหมือนจะไม่มีตัวตนที่แท้จริงราวกับเป็นเพียงภาพสะท้อนจากฝันร้าย ทุกคนที่ยืนอยู่ต่างตกตะลึงกับภาพตรงหน้ามีเพียงมู่หยางที่ยังคงมีสติมากที่สุดเขาชักกระบี่ออกมาทันทีนี่มันตัวอะไรกัน มันคือสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่นซูเหยาเอ่ยพลางใช้เพลงกระบี่ห้วงมิติขั้นพื้นฐานเพื่อเตรียมพร้อมรับมือพวกมันสามารถบิดเบือนความเป็นจริงในบริเวณที่มันอยู่ได้ ไปหลงไม่รอช้าเขาประสานพลังลมปราณเข้ากับกระบี่ในมือก่อนจะฟันออกไปอย่างรุนแรงพลังของเขาพุ่งตรงเข้าใส่เงาประหลาดอย่างรุนแรงแต่ทว่าเงาประหลาดกลับหายวับไปกับตาก่อนจะปรากฏขึ้นอีกครั้งจากด้านหลังของไปหลงอย่างรวดเร็ว ระวังซูเหยาตะโกนเตือน ไปหลงหันกลับมาอย่างรวดเร็วแต่ก็ช้าเกินไปหนวดของเงาประหลาดพุ่งตรงเข้าใส่เขาอย่างรุนแรงแต่ก่อนที่มันจะถึงตัวไปหลงก็ใช้เพลงกระบี่มังกรขาวห้วงเวลาที่เพิ่งได้เรียนรู้ในห้องฝึกผสานเข้ากับการเคลื่อนไหวของเขาทำให้เขาสามารถหลบการโจมตีได้อย่างหวุดหวิด เงาประหลาดตัวที่สองและสามก็ปรากฏขึ้นจากอากาศอย่างต่อเนื่อง มันเริ่มโจมตีมู่หยางและหลี่อี้ที่ยืนอยู่ไม่ห่าง เราโจมตีมันไม่ได้มู่หยางตะโกนมันเหมือนกับมันไม่มีตัวตนที่แท้จริง พวกมันสามารถกระโดดไปมาในมิติได้ซูเหยาเอ่ยพลางใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อหาจุดอ่อนของพวกมันการโจมตีของพวกมันไม่เป็นเส้นตรงหลี่อี้ผู้ถนัดการต่อสู้ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบก็เริ่มปรับตัวได้อย่างรวดเร็วเขากล่าวกับมู่หยางมันมีเงาที่สั่นไหวอยู่เสมอนั่นคือจุดที่มันจะปรากฏตัวเราต้องโจมตีในจังหวะนั้น มู่หยางพยักหน้าก่อนจะประสานกับหลี่อี้ทั้งสองเริ่มต่อสู้ร่วมกันโดยใช้การคาดเดาจากคำพูดของหลี่อี้ในการโจมตีไปที่จุดที่มันจะปรากฏตัวทำให้พวกเขาสามารถรับมือกับเงาประหลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในขณะเดียวกันเฟิ่งหวงและเจียงหลิงก็เริ่มทำงานร่วมกันเฟิ่งหวงใช้ไหวพริบของเขาในการหาจุดที่เงาประหลาดจะปรากฏตัวแล้วส่งสัญญาณให้เจียงหลิงใช้กลอุบายเล็กๆน้อยๆในการเบี่ยงเบนความสนใจของพวกมัน ไปหลงใช้เพลงกระบี่มังกรขาวห้วงเวลาในการรับมือกับเงาประหลาดที่เข้ามารุมล้อมอย่างต่อเนื่องเขาเคลื่อนไหวไปมาราวกับเงาใช้กระบี่ที่แข็งแกร่งของเขาในการโจมตีไปที่ช่องว่างของเงาเหล่านั้นทำให้พวกมันเริ่มสั่นไหวและสลายไปทีละตัว ส่วนซูเหยาเธอไม่สามารถใช้เพลงกระบี่ได้มากนักเพราะการใช้พลังมากเกินไปจะทำให้เธออ่อนแรงแต่เธอก็ใช้การปรับเปลี่ยนกระแสเวลาเล็กน้อยในการช่วยเหลือสหายเธอทำให้การเคลื่อนไหวของเงาประหลาดช้าลงเพียงเสี้ยววินาทีเมื่อพวกมันกำลังจะโจมตีหรือเร่งการเคลื่อนที่ของไปหลงให้เร็วกว่าเดิมทำให้เขาสามารถหลบการโจมตีได้อย่างง่ายดาย การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดทุกคนต้องทำงานร่วมกันอย่างเป็นหนึ่งเดียวทั้งกำลังกายไหวพริบและพลังวิเศษที่พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเผชิญหน้า หลินเซียวผู้เป็นบัณฑิตก็ไม่ได้ยืนอยู่เฉยๆเขารีบเปิดตำราที่ซูเหยาเคยให้เขาอ่านเพื่อหาคำอธิบายเกี่ยวกับพลังงานที่ผิดปกติเหล่านี้มันคือพลังงานที่บิดเบี้ยวถ้าเราสามารถทำลายแหล่งกำเนิดของมันได้พวกมันจะสลายไปเองเขาตะโกนบอกทุกคน ไปหลงหันไปมองซูเหยาด้วยความเข้าใจแหล่งกำเนิดของมันอยู่ที่ไหน ซูเหยามองไปยังจุดที่เงาประหลาดกำลังปรากฏตัวเธอยื่นมือออกไปมันอยู่ที่กลางห้องโถง เธอบอกตำแหน่งที่แน่นอนของรอยแยกที่กว้างที่สุดให้กับไปหลงและไปหลงก็ไม่รอช้าเขาใช้พลังลมปราณทั้งหมดที่มีในการโจมตีเพียงครั้งเดียวเพลงกระบี่มังกรขาวห้วงเวลาขั้นสูงสุดถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ลำแสงสีขาวพุ่งตรงเข้าใส่รอยแยกที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว เสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งห้องโถงเมื่อลำแสงกระทบกับรอยแยกก็พลันเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ร่างของเงาประหลาดที่กำลังต่อสู้กับทุกคนก็พลันสลายหายไปกับตาราวกับพวกมันไม่เคยมีอยู่จริง ทุกคนหยุดการเคลื่อนไหวหอบหายใจอย่างเหนื่อยอ่อน จบแล้วซูเหยาเอ่ยเสียงแผ่วเราหยุดพวกมันได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น ไปหลงหันมามองซูเหยาด้วยความทึ่งเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าแหล่งกำเนิดของพวกมันอยู่ที่ไหน ซูเหยาไม่ตอบเธอมองไปยังไปหลงด้วยแววตาที่จริงจังเราไม่สามารถอยู่เฉยได้อีกต่อไปแล้วตอนนี้เราต้องเร่งรีบหาเบาะแสเกี่ยวกับผู้บงการที่กำลังใช้ประโยชน์จากรอยแยกมิติให้เร็วที่สุด ตอนที่120บทเรียนจากปรมาจารย์ หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดกับเงาประหลาดจากต่างมิติทุกคนต่างอ่อนล้าและมีบาดแผลเล็กน้อยพวกเขาใช้เวลาพักฟื้นในห้องโถงศักดิ์สิทธิ์ไปหลงซึ่งเป็นปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มเลือกที่จะนั่งทำสมาธิอย่างเงียบงันส่วนคนอื่นๆต่างก็พูดคุยกันอย่างออกรสเกี่ยวกับสิ่งที่เพิ่งเผชิญหน้า ข้าไม่เคยคิดเลยว่าโลกนี้จะมีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวขนาดนี้เจียงหลิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ยังคงมีความหวาดกลัวพวกมันไม่มีตัวตนที่แท้จริงมันเหมือนกับเงาถ้าไม่ได้ซูเหยากับไปหลงช่วยไว้เราคงไม่รู้ว่าจะรับมือกับพวกมันยังไง นั่นคือพลังที่แท้จริงของรอยแยกมิติหลินเซียวกล่าวพลางพยายามอ่านตำราเล่มหนึ่งตำราโบราณกล่าวไว้ว่าพลังงานที่บิดเบี้ยวจะสร้างความผิดปกติในโลกและสิ่งมีชีวิตจากต่างมิติก็คือหนึ่งในผลกระทบเหล่านั้น มู่หยางมองไปยังซูเหยาที่นั่งอยู่ไม่ห่างซูเหยาเจ้าบาดเจ็บมากหรือไม่เขาสังเกตเห็นว่าใบหน้าของเธอยังคงซีดเซียวและมีเหงื่อไหลซึมออกมาเล็กน้อย ซูเหยาเพียงส่ายหน้าเล็กน้อยไม่เป็นไร แค่อ่อนเพลียจากการใช้พลังมากเกินไปเธอยิ้มให้ทุกคนก่อนจะหันไปมองไปหลงที่ยังคงนั่งหลับตาอยู่แต่ข้าคิดว่าท่านไปหลงคงจะอ่อนเพลียยิ่งกว่า ทันทีที่สิ้นคำของเธอไปหลงก็ลืมตาขึ้นเขาเดินเข้ามาหาซูเหยาก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่จริงจังเจ้ามีพลังที่แข็งแกร่งแต่เจ้ายังควบคุมมันไม่ได้อย่างสมบูรณ์เจ้าใช้พลังอย่างสิ้นเปลืองและไม่เป็นระบบ คำพูดของเขาทำให้ซูเหยาต้องอึ้งเธอไม่เคยมีใครวิเคราะห์พลังของเธอได้อย่างแม่นยำขนาดนี้มาก่อน เจ้าคือผู้ที่สามารถควบคุมเพลงกระบี่มังกรขาวห้วงเวลาได้แต่เจ้ายังไม่เข้าใจจิตวิญญาณของมันไปหลงเอ่ยต่อเจ้ายังคงมองพลังของเจ้าเป็นแค่เครื่องมือแต่เจ้าไม่เคยมองว่ามันคือส่วนหนึ่งของตัวเจ้าเอง ซูเหยามองเขาอย่างสนใจแล้วข้าต้องทำอย่างไร ตามข้ามาไปหลงไม่ตอบเขาเพียงเดินนำเธอไปยังธารน้ำพุร้อนแห่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ภายในสำนักของเขาเจ้าต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังภายในของเจ้าและเข้าใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างพลังและจิตใจ ซูเหยาเดินตามเขาไปอย่างว่าง่ายเมื่อถึงธารน้ำพุร้อนไปหลงก็สั่งให้เธอนั่งลงที่ริมน้ำเขาหยิบก้อนหินเล็กๆก้อนหนึ่งขึ้นมาเจ้าเห็นก้อนหินนี้หรือไม่มันดูธรรมดาแต่ถ้าเจ้าสามารถควบคุมพลังของเจ้าให้ละเอียดได้เจ้าจะสามารถทำให้มันลอยขึ้นจากผิวน้ำได้ ซูเหยาพยายามทำตามที่เขาบอกเธอใช้การปรับเปลี่ยนกระแสเวลาเล็กน้อยเพื่อลองทำให้ก้อนหินลอยขึ้นแต่ก็ไม่สำเร็จ มันไม่ใช่การใช้พลังไปที่วัตถุไปหลงเอ่ยแต่มันคือการใช้พลังงานของเจ้าให้หลอมรวมเข้ากับพลังงานของวัตถุเมื่อเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับมันแล้วมันจะทำตามที่เจ้าต้องการ บทเรียนของไปหลงไม่ใช่แค่การสอนวิชาแต่เป็นการสอนให้ซูเหยาทำความเข้าใจกับตัวเองมากขึ้นเธอค่อยๆทำตามที่เขาบอกเธอนั่งลงหลับตาลงและเริ่มใช้จิตใจของเธอในการรับรู้ถึงพลังงานของก้อนหินที่อยู่ตรงหน้าเธอไม่ได้พยายามที่จะบังคับมันแต่พยายามที่จะเข้าใจมัน เมื่อเวลาผ่านไปก้อนหินเล็กๆก้อนนั้นก็เริ่มสั่นไหวก่อนจะลอยขึ้นจากผิวน้ำอย่างช้าๆโดยไม่มีใครใช้พลังใดๆซูเหยาถึงกับต้องเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง นี่คือบทเรียนแรกที่ข้าจะสอนเจ้าไปหลงเอ่ยการควบคุมพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งแต่อยู่ที่ความละเอียดอ่อน ไม่เพียงแค่นั้นไปหลงยังสอนให้ซูเหยารู้จักการควบคุมพลังภายในของเธอให้สงบและมั่นคงขึ้นเขาให้เธอลองใช้เพลงกระบี่มังกรขาวห้วงเวลาโดยที่ไม่ได้ใช้พลังมิติมากเกินไปแต่เป็นการใช้เพียงจิตวิญญาณของพลังงานในการขับเคลื่อนกระบวนท่าทำให้เธอสามารถใช้มันได้นานขึ้นและไม่เหนื่อยล้าเหมือนก่อน ยอดเยี่ยมไปหลงเอ่ยอย่างชื่นชมเจ้าเรียนรู้ได้เร็วกว่าที่ข้าคิดไว้ ซูเหยายิ้มอย่างมีความสุขเธอรู้สึกได้ว่าเธอได้ก้าวข้ามจากผู้ใช้พลังไปเป็นผู้ควบคุมพลังอย่างแท้จริง ขอบคุณท่านไปหลงบทเรียนในวันนี้มีค่ามากสำหรับข้าเธอเอ่ยอย่างจริงใจ ไม่ต้องขอบคุณไปหลงเอ่ยข้าเองก็ได้เรียนรู้จากเจ้าเช่นกันเขาหันมามองเธอเจ้าเคยบอกว่าโลกของเจ้ามีทฤษฎีควอนตัมข้าไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ข้าก็เริ่มมองเห็นความจริงของวิชาที่บรรพบุรุษข้าทิ้งไว้ว่ามันไม่ใช่เวทมนต์แต่มันคือวิทยาศาสตร์ที่ถูกเขียนไว้ในรูปแบบที่ลึกลับ ใช่แล้วซูเหยาเอ่ยพลางยิ้มมันคือวิทยาศาสตร์แห่งห้วงเวลาที่ถูกซ่อนไว้ในตำนานของโลกนี้ การแลกเปลี่ยนความรู้ในครั้งนี้ทำให้ไปหลงเข้าใจว่าวิชาที่เขารักษาไว้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความเชื่อโบราณแต่เป็นความรู้ที่ล้ำหน้าเกินกว่ายุคสมัยและการที่ซูเหยาปรากฏตัวก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในที่สุดไปหลงก็ตัดสินใจเปิดเผยความลับที่เขารักษาไว้ตลอดชีวิตเขาเดินกลับไปที่แท่นบูชาเก่าแก่ก่อนจะใช้ลมปราณในการเปิดผนังลับอีกครั้งเผยให้เห็นกล่องไม้ขนาดเล็กที่ซ่อนอยู่ภายใน เขาหยิบกล่องไม้ออกมาก่อนจะเปิดมันอย่างช้าๆภายในกล่องนั้นมีแผนที่โบราณที่ทำจากผ้าไหมเก่าแก่และมีสัญลักษณ์แปลกๆที่ไม่มีใครสามารถอ่านออกได้ นี่คือแผนที่แห่งสัจธรรม ไปหลงเอ่ยบรรพบุรุษของข้าทิ้งมันไว้และบอกต่อกันมาว่ามันจะนำไปสู่จุดกำเนิดของพลังมิติและเป็นที่ที่ผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดซ่อนตัวอยู่ ซูเหยารับแผนที่มาดูเธอกวาดสายตาอ่านอย่างรวดเร็วก่อนจะเบิกตากว้างนี่มัน หลินเซียวที่เดินเข้ามามองเห็นแผนที่นั้นพอดีเขามองมันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นข้าไม่เคยเห็นสัญลักษณ์เหล่านี้มาก่อน ไม่แปลกซูเหยาเอ่ยเพราะนี่ไม่ใช่อักษรแต่มันคือพิกัดทางภูมิศาสตร์ มันเป็นแผนที่ที่นำไปสู่รอยแยกมิติที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไปหลงพยักหน้าอย่างช้าๆข้ารู้และข้ารู้ด้วยว่ามันอยู่ที่ไหนเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงจังมันอยู่ทางตอนเหนือในดินแดนของแคว้นหนาน คำพูดของเขาทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงพวกเขาไม่เคยคิดว่าเบาะแสสำคัญจะอยู่ในดินแดนของศัตรูและนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ที่จะนำพวกเขาไปสู่ใจกลางความขัดแย้งของสองอาณาจักรและการเผชิญหน้ากับศัตรูที่แท้จริง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม EP ถัดไป